โอเคฮะ สวัสดีฮะ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่องผมนะฮะ ผม Slam Underz วันนี้เราจะกลับมาเล่น Monster Hunter Cross Generation กันต่อนะฮะ ผมขอแก้ข่าวนิดนึงฮะ เพราะว่าที่จริงแล้วในหีบของเรานะฮะ มันมีอาวุธครบเลย เพียงแต่ผมเข้าเมนู part เองฮะ ผมต้องขออภัยใน part ที่แล้วที่ด่วนสรุปด้วยนะฮะ กล่องเรามีอาวุธทุกชนิดครบฮะ อยากจะลองใช้อันไหนก็ลองเลยฮะ แต่ที่น่าสนใจในภาคนี้ก็คือ Charge Blade กับไอ้ไม้คทาแมลงเนี่ยนะฮะสองอย่างเนี้ยซึ่งผมยังไม่เคยลองใช้ไม้คทาแมลงนะฮะ แต่ Charge Blade เนี่ยเท่าที่ผมลองดูแล้วมันก็เป็นอาวุธหนึ่งที่เท่แล้วก็ทรงพลังมาก มันเหมือนกับเอา Swift Axe ผสมกับดาบโล่แต่ทรงพลังมาก แต่ ผมบอกเลยว่าผมยังใช้ไม่คล่อง โอเคตอนนี้วันนี้เราจะมาทำการเลื่อน rank กันนะฮะ โดย เลื่อน rank เนี่ยเราจะเจอกับหัวหน้าของไอ้พวก raptor ตัวสีเขียวๆนะฮะ ก็ ไม่น่าจะลำบากอะไรมากมาย แต่ผมจะใช้นั่นเกือบลืมครับจะใช้ดาบใหญ่ในการต่อสู้นะฮะ วันนี้ผมทำให้ภาพ smooth ขึ้นแล้วก็เสียงไม่ช็อตแน่นอนผมการันตีได้เลยฮะ อย่าลืมครับทุกครั้งที่เราเปลี่ยนโหมดนะฮะ อย่าลืมมาเปลี่ยนสไตล์ด้วย ผมเปลี่ยนเป็น Striker ฮะไม่เอาโหมดกระโดดละ Equipment เป็น Ground Slash Escape ไว้เอาเป็น Absolute Evasion กับ Escape Runner ฮะ ใส่ได้ทั้ง 3 skill ปะ มาทำ quest เลื่อน rank กันนะสวัสดีจ้า โอเคฮะ มอบ quest urgent มา โอเค Vaulting Out Round ฮะ quest นี้มันจะมี sub quest คือฆ่าลูกน้องมัน 5 ตัวจะได้เงินเพิ่มอีก 600 นะฮะ แนะนำว่าฆ่าไปเหอะลูกน้องมันนะยังไงมันก็น่ารำคาญนะ จริงๆ ได้ 600นะเนี่ยสำหรับช่วงเริ่มต้น 600 นี่ถือว่ามีค่ามาก เพราะว่าตอนนี้ผมมีเงินนิดเดียว โอเคนะ ตอนนี้คือแบบว่า <laughs> ผมเปิดเพลงบิวเองเลยเพราะว่ามันไม่มีเสียงไงฮะ ผมเลยจะต้องเปิดเพลงบิวเองอะก็ไม่เป็นไรเนาะอย่างนั้นมันทำให้บรรยากาศไม่เงียบเพราะว่าผมยังไม่มีสายเสียงไงฮะ สายเสียงที่เชื่อมไอ้ 3DS ของผมเข้าคอมไง มันไม่มีฮะเปิดดังสุดมันก็ไม่เข้าไมค์นี่ผมพูดเรื่องจริงนะ ผมเคยลองเปิดดังสุดแล้วมันแทบไม่ได้ยินเสียงเลย ผมพูดคนเดียวนี่ก็กลบจนไม่ได้ยินเสียงอะก็ ถือว่าตอนนี้ผมแก้ต่างในการเนี่ยเปิดเพลงให้ฟังแทนนะ โอเค เราจะมาแบบเพลงสบายๆฮะ ตึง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 ดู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  โอเค เราจะเจอมาที่โซน 5 นะฮะ บอกไว้เลยว่าการเล่นดาบใหญ่ของผม ถ้าหากเล่นด้วยการเป็นดาบชาร์จเนี่ย สุดยอดมาก ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าโหมดกระโดดเนี่ย มันไม่สามารถชาร์จอาวุธได้ แต่ว่ามันก็มีท่าทดแทนได้เยอะนะ ผมว่ามันก็สุดยอดดี เท่ดีด้วย โอเค บอสจะอยู่โซน 5 ฮะ โอเค พอถึงบอสแล้วเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละ ผมจะเปลี่ยนเพลงทันทีเลยฮะ ไม่ใช่เพลงนี้นี่หว่า เพลงนั้นอยู่ไหนวะอ่านเพลงนี้ <laughs> โอเค มันต้องบิวอารมณ์ให้เข้าอะ เอาล่ะบอสจ๋าพี่มาแล้วจ้า ฟันแม่นเลย ปึ๊บปึ๊บหลบก่อน บอสตัวนี้จะชอบกระโดดทำอย่างนั้นนะ โอเค นี่ไงมันจะชอบกระโดดเอาขาเตะอย่างเงี้ยฮะ เราให้ระวังด้วยฮะ แต่มันก็ไม่เท่าไรหรอก นี่นะหลบก่อน โอเค เห็นไหมฮะลื่นขึ้นไม่แหลกนะฮะไม่แหลกไม่แหลกไม่แหลกเท่ากับครั้งก่อนครั้งก่อนคือภาพจะค้างไปเลยบางช่วงแต่นี่ไม่ค้างครับ อาจจะหน่วงนิดนึงนะแต่ผมว่ามันก็ ดีกว่าค้างอ่ะก็ไม่เป็นไร อุ้ยอุ้ยตกใจ ผมต้องมองจอในคอมไปด้วย มันก็เลยแบบนี่แน่ นี่แน่หลบก่อนจิ๊บปึ๊บนะเป็นไงล่ะจ๊ะ นี่ไงเฮ้ยโดนนั่นไงว่าแล้วโดนจริงด้วยน่าจะใช้ Absolute Evasion หนีอะเห็นไหมฮะช่อง skill 3ช่องข้างล่างโอ้ยเจ็บปวดรวดร้าวมันจะกระพริบนะฮะถ้ากดใช้ก็กดใช้ได้ทุกคนคงรู้อยู่แล้ว ผมน่าจะบอกไปแล้วเมื่อ part ที่แล้ว1 2 3ปั้งเรียบร้อยครับ เฮ้ยจะโดนไหมไม่โดนครับโอเคดู เดี๋ยวผมต้องหาจังหวะใช้ Ground Slash อะ ไอ้เมื่อกี้จังหวะเลยฮะคือผมยังไม่ชินกับการต่อสู้ไอ้หมอนี่ไงหลบก่อน นั่นแหละ ชุบปัง เฮ้ย Ground Slash บึ้มอลังการงานสร้างครับแต่ช่องโหว่เพียบหลังจากใช้เสร็จปุ๊บโอ้นั่นโดนเตะเลยเห็นไหมเราจะขยับไม่ได้ไปช่วงหนึ่ง แถมอาวุธบินด้วยผมคงต้องขอลี้ภัยไปรับอาวุธโอ้ยทางนั้นหนีไม่ได้ถ้าทางนั้นหนีไปแล้วเราจะต้องปีนกลับมา ฝากไว้ก่อนเถอะแก ถ้าหากอยู่ในสถานการณ์ที่สงบนะฮะเราก็ต้องสงบตามครับ เราจะไม่เครียดนะฮะ เปลี่ยนเพลงทันทีเลย โอเครับดาบแป๊บดาบมันบินอ๋อ Ground Slash ก็ไม่ต่างอะไรจากท่าไม้ตายของดาบใหญ่ภาคนี้ฮะโอเคกลับเข้าไปก็ เปิดเพลงซะหน่อยฮะโอเคผมลืมบอกไปเห็นไหมฮะทางซ้ายล่างหน้าจอจะมีรูปหน้าบอสอยู่ให้กดเข้าไปมันจะเปลี่ยนเป็นรูปเป้าหมายให้กด R ไอ้กด L กด L ทีนึงปุ๊บมันจะเล็งเป้าให้บอสทันทีเลยเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหันนะซึ่งเป็นระบบใหม่สำหรับเครื่อง 3DS โดยเฉพาะฮะ มันเลยทำให้หันหาบอสได้ง่ายฮะไม่จำเป็นต้องไม่ต้องกลัวอะไรเลย โอเคหวัดดีจ้าระวังมันโดดใส่อย่างนั้นนะฮะคือทุกครั้งที่มันทำท่าแล้วมันทำท่าโวยวายให้หลบเลยนะฮะเพราะว่ามันจะโดดใส่เราแน่ๆอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะแวกก่อนแล้วก็มาระวังด้วยทุกครั้งที่มันยกขาแล้วคืออย่าไปอยู่ข้างหน้ามันเด็ดขาดให้อยู่ข้างหลังนะฮะอยู่ข้างหลังคือมันจะทำอะไรเราไม่ได้เลยแต่ระวังมันเตะด้วยฮะนี่ไงโดนเต็มเลย ไงเจ็บละสิเจ็บละสิบอกมาสิว่าเจ็บใช่ไหมนี่ไงหลบก่อน อ้าวหลบไม่ได้นี่หว่าโดนเต็มเลย ยังไงเต็นท์พังเลยบัดซบจริงๆเอ้ย แป๊บนึงโอเคดื่มดำ จริงๆก็เข้ามาเซ่ ดูมันให้ดีฮะเราต้องดูจังหวะมันให้ดีอย่าให้มันโดดใส่เราได้ ลูกน้องมันก็เตะแรงแรงแล้วนี่ผมยังไม่ได้โดดเลยเอ้ยนั่นไง ระวังให้ดี ไม่งั้นเราจะโดนเตะลูกน้องมันก็เตะได้นะฮะแต่มันเตะไม่แรงเฉย นี่ไงไปไหนจ๊ะ อย่าเพิ่งหนีสิตัวเองรอเขาก่อนเดี๋ยวเพิ่งไป ไปแล้วบัดซบจริง เฮ้ยอย่าเพิ่งปิดเพลงแล้วกันนะเพราะตอนนี้ผมเปิดปิดเพลงเอง ดึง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 นี่ไง ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก อะไรอะไรอะไร ดึงดึงจึ๊บปึ๊บ เปิดเพลงเองก็ดีอย่างงี้ฮะเราเลือกเพลงเองได้เพลงไม่มีลิขสิทธิ์นะไม่ต้องห่วงอะ ล่ะอุ้ยอุ้ยตายแล้ว กาวสแลชจะพร้อมแล้วนะตัวเองพร้อมยังจ๊ะ ฝันมั่งเลย เฮ้ย โอ้ เบี้ยงเต็มเต็มครับแต่มันไม่เป็นไรเลย ulti ออกจะแรงอะทรยศ ulti ผมนี่หว่านี่ไงทรยศ ulti เหรอไม่ชาร์จไม่ชาร์จแล้วครับ ไม่มีจังหวะชาร์จจริงๆอะตอนเนี้ยเข้ามาดิ ระวังมันเตะต้นไม้พังได้นะผมว่า มาเซ โอเคมันตะโกนเรียกลูกน้องอีกแล้วฮะผมไม่ยอมหรอก นี่ไงปิวไป เฮ้ยดาบมันบินง่ายเหลือเกินนะดาบเริ่มต้นเนี่ยมัน โอ้ยฟันมันทั้งอย่างนี้เลยแล้วกันอย่าเพิ่งรับแล้วกันผมเหลือที่รับอีกอันเดียว ผมกะว่านึกว่าจะพอแต่มันไม่พอ การฟันแรงเกินไปก็ทำให้โอ้ยนั่นไงไม่โดนจนได้ อะ โอโรเล่โอโรเล่ทนไว้ลูกพ่อเดี๋ยวพ่อมาช่วยแล้วเอาชึบปุ๊บเปียงเปียงเอ้ยจะโดนไหมโดนจนได้โดนเต็มๆเลยฮะไม่ต้องห่วงครับผมไม่ตายแน่นอน เฮ้ย ต้องรีบแดดออกมาด้วย Absolute Evasion เลยอะ เอาละ รู้สึกว่าแกจะโกรธแล้วนะมันโกรธแล้วฮะผมเห็นละมันโกรธแล้วควันออกปากแล้ว นั่นมันจะไปไหนนะวะนั่น อ๋อหนีไปแล้วโอเคตามไป จะหนีไปไหนจ๊ะ โอ้ยกิน herb หน่อยแล้วกันนะ ที่รับดาบเลยอีกอันเดียวชินะ เอ้ยไม่โอ้ยถ้าอย่างนี้รับไปเลย เหลือยังเยอะ ผมบอกไว้ก่อนนะฮะถ้าหากทุกคนทำ sub quest เสร็จนะฮะจะมีของมาส่งเพราะฉะนั้นแล้ว พยายามทำ sub quest ให้เสร็จก่อนนะแล้วเราจะได้เปรียบมันจะมีของมาส่งอีกชุดหนึ่งอ๋อมันหิว โอ้เอ้ยเสียดายเวลาจริงๆเลยมา กินไป กินไปเยอะๆจะได้แข็งแรง เต็มที่กับชีวิตปั๊มปิวเลยครับ ผมไม่ผิดนะจ๊ะโอ้ยอย่างนี้โอกาสแบบนี้มันไม่ได้หาง่ายฮะโอ้ยต้องรีบฟันแล้วนี่แน่ นี่แน่หลบแป๊บหลบแป๊บนะเรียบร้อยครับไม่โดนละตีเป็นไงล่ะ เหนื่อยเหนื่อยยังไม่ได้กินให้เสร็จครับยังเหนื่อยอยู่ครับเต็มที่กับชีวิตปั๊ม ถึงกับปิว เอาไป เอาไป เอาไปครับ1 2เฮ้ยมันโกรธแล้วหลบก่อนระวังมันเอาหางฟาดนะฮะนั่นมันจะเอาหางฟาด บังอาจมากดาบลากพื้นเบี้ยงเต็มเต็มแต่มันไม่ปิว มันจะกัดกูนะโอ้จะตายแล้วเห็นไหมง่ายมากเลย หอยไม่ยอมให้หนีไปไหนหรอกไม่ยอมให้หนีไปไหนหรอกเฮ้ยไม่ยอม เดี๋ยวตามแม่งเลยโอ้ ต้องปล่อยไปอะ ช่วยไม่ได้จริงๆอะ หอยเนี่ยแก จะหนีไปไหนจ๊ะ นะอยู่ไหนวะ ไหนวะ มาแล้ว มันจะนอนโซนนี้แหละฮะโซน8เนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะมันจะนอนที่นี่ ฮะ เรียกลูกน้องเรียกลูกน้องเหรอมันไม่มีใครมาช่วยเห็นไหม บอกแล้ว นี่แน่ดาบนี้ถึงตาย one two three ไม่ได้พูดคำนี้มานานแล้วโอ้โหเกือบ หลบพ้นนะ ยากเย็น ยากเย็นเลยนักหนาเป็นแค่ raptor ช่วงแรกๆเอง ปุ๊บระวังนะฮะมันโกรธละ ไหนดูสิ แหว แหวเหรอ เอ้า เอ้าโอโลโอโลเล่ทำไมแย่งซีนบออย่างนี้ล่ะลูก กดยกเลิกไปฮะมันเสียเวลาปาดโอเคภาคนี้กด A ค้างไว้เลยฮะมันจะปาดต่อเนื่อง ก็ปล่อยให้เอาโลเล่ สู้ไป นั่นแหละ อ๋อชอบใช้มุมแมลงว่างั้น โอเคพ่อปาดก่อนนะลูกลูกก็ถ่วงเวลาให้พวกงี่เง่านั้นไว้ โอ้ผมลืมทำ sub quest เลยอ่ะโอ้ไม่เป็นไรน่าจะไอ้บ้าจะหนีทำไมวะ ฮึจุ๊บนี่ มาเอ้าโอ้โห ทำไมถึง เป็นอย่างนี้มาให้ฆ่าซะดีๆอ้าวฟันไม่โดนดิไม่ได้เล่นนานนะรู้สึกว่าฝีมือทื่อลงเยอะเลยอะตั้งแต่ภาค3จบไปผมไม่ได้เล่นมาหลายเดือนแล้วเอ้านั่นไงเห็นไหมอ้า โอ้โห ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละนี่แน่เต็มดาบบินเลยเห็นไหม ไม่ทันแล้วล่ะผมไม่ได้ sub quest ละผมทำ sub quest ไม่ทันนะนั่นฟันไม่โดนอีก นั่นแหละ ถึงทันก็ไม่ได้อยู่ดีมันไม่ครบ6ตัว นะฮะ ไม่เป็นไรก็ถือว่าให้อภัยได้ เพลงก็ยังมันไม่เปลี่ยนเลยนะเฮ้ยลืมไปมันหมดมันแล้ว ตึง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 โอเคฮะมาดูว่าเราว่าได้รางวัลในจาก quest อะไรบ้างโอเคถือว่าเกมลื่นมากเดี๋ยวผมว่า part หน้าน่าจะลื่นกว่านี้ น่าจะไม่มีภาพค้างอะไรเลยและเสียงผมก็จะไม่ช็อตด้วย เสียเวลา ค้นคว้ามานานเหมือนกันนะโอเค take item มา โอเค ตอนนี้มีเงิน 2,700 แล้วจ้าเลือดแรงแล้วด้วย โอโรเล่เป็นเลเวล4ครับโอเคได้อะไรเยอะแยะเลย โอเคฮะเรามาต่อกันตอนนี้เราก็กลายเป็น monster เอ้ย <laughs> เราไม่ได้กลายเป็น monster สิเรากลายเป็น hunter ระดับ2แล้วนะฮะ มาเดี๋ยววันนี้เรามา ออฟอาวุธอะไรกันก่อนดีกว่าฮะเพราะว่าก้าวต่อไปของเราเราจะต้องการอาวุธที่คมขึ้นนะ ก็พร้อมพอจะทำอาวุธขั้นต้นๆที่เหนือกว่าระดับนี้ได้แล้วนะฮะ ตอนนี้ผมเล็ง ไว้หลายอย่างฮะที่อยากเล่น แต่จริงๆแล้วไอ้ที่อยากเล่นจริงๆและอยากเล่นในคล่องก็คงจะเป็น Charge Blade นะ เพียงแต่ว่า ช่วงแรกๆผมว่ามันยังไม่แรงเท่าไหร่ฮะมันก็เลยยังไม่โดนใจผมเอา Gun Lance ละกันนะ เอาละปั๊บเข้าให้ครับเปลี่ยนเป็น Gun Lance แล้วนะฮะ ออกไปปืนอาวุธโปรดผมอะทุกคนคงจะรู้ว่านี่คืออาวุธโปรดผมลองลงมาจากดาบใหญ่ เอาละเมื่อเปลี่ยนอาวุธฮะเราก็ต้องมา change style ฮะ เป็น aerial ฮะเพราะว่า skill ของอาวุธนี้มาอยู่ที่นี่ Blast Dash 1โอเคนี่คือ skill วันนี้ โอเคทำ quest กันต่อดีกว่าฮะมา Quest ระดับ2ดาวฮะเราจะไปล่าปลาทรายกันฮะทุกคนคงจะคิดถึงมัน นี่ ปะ ตุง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  ดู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  The Land Shark ครับ ทุกคนคงคิดถึงทะเลทรายที่นี่เพราะว่ามันคล้ายๆกับของเดิมนะ ที่มีอยู่ในหลายๆภาคโอเค ตุงตุงตุง สิ่งที่จำเป็นในการเดินทะเลทรายที่ร้อนหรูนะครับ นั่นก็คือคูดิงส์ เราต้องกินคูดิงส์ ก่อนนะโอเคตามด้วย ration นะ ผมว่า quest นี้ก็คงจะไม่นานเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าด้วยอาวุธระดับนี้ของเราแล้วนะฮะ คงจะจัดการมันได้ภายในเวลาไม่เกิน15นาทีเป็นอย่างมากนะฮะ แต่ยังไวก็คงจะสักประมาณเกือบ10นาทีเป็นได้ ถ้ามันไม่เสียเวลาดิ้นไปดิ้นมานะโอเคผมจะ ใช้ Sonic Bomb เปิดฉากการต่อสู้เลยก็ว่าได้ ถ้าหากมันไม่เปลืองเกินไป ระวังตัวด้วยฮะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ไงว่ามันจะมีลูกเล่นอะไรมากกว่านี้ไหมในภาคนี้ โอเค เปลี่ยนเพลงครับ มา Cephadrome น่ารักเหมือนเดิมอะ ไงเจอมันละกด mark จุด ปิ้งปิ้งโอเคเรียบร้อยครับมา มันยังหน้าโง่ๆอยู่เลยครับมาครับ เห็นไหมเนี่ยว่าคู่ต่อสู้เข้ามาแล้ว ซึมซึมซึม หลีกแป๊บเอ้าไม่ยอมให้ผมหลีกเลยเว้ยเยี่ยมมากครับ เดี๋ยวปังเฮ้ยเฮ้ยเยี่ยมมาก ถ่าไม้ตายวีซึม Blast Dash ติดเลยครับ เดี๋ยวใช้ให้ดูฮะ Blast Dash เป็นท่าที่โหดร้ายมากเหมือนกันนะ แต่ขั้นแรกผมต้องทำให้มันขึ้นมาจากทรายก่อน เปี้ยง โอ้ยมันขึ้นมาหมดเลยเดี๋ยวนะเล็งแป๊บนึง Blast Dash ปิ้ง ปึ๊บ ปั๊ม มันเป็นท่าที่แรงมาก อิชอิชมันเป็นท่าแดชหลบก็ได้นะสำหรับผมนะ เดี๋ยวผมขอถอยก่อน แน่ภาคนี้ยิงแม่นขึ้นแล้วเราจะเสียใจครับ ไม่ว่าจะภาคไหนๆพลังป้องกันของพวกหอกเนี่ยก็มากที่สุดในเกมอยู่แล้วอุ้ยกาดไม่ทันครับ กาดไม่ได้ก็วิ่งชนมันเลย ปังแช็คแช็คปังแช็คแช็ค ระวังหน่อยนะฮะคือ combo ในภาคนี้มันไม่เหมือนภาคที่แล้วอะผม combo ต่อเนื่องไม่ได้เลย นิ่งถึงกับนิ่ง ปังแช็คแช็ค อุ้ย ถ้าขาดแต่แช็คแช็คผมจะได้ตายเนี่ยเอ้ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยอ้าวกาดไม่ทันอีก ไม่เป็นไร damage ไม่แรงเลย ดูนี่สกอนบาเดสปัง อิช ตูม ล้มเลยครับเห็นไหมบอกแล้วบาสแดชปังจิ้มจึกถอยหลัง เอ้ยไม่ใช่ถอยหลังแล้วผมกระโดดใส่นี่หว่า กาดไม่ได้อีกเห็นไหม โอ้ยผมว่าผมต้องจับจังหวะใหม่ดีๆแล้ว มันหาวใส่ผมเหรอหยามกันเหรอนี่ไงหยามกันเหรอ ถึงกับหันหน้าหนีครับระวังด้วย ตั้งหลักก่อน <laughs> ตั้งหลักก่อนนะใจเย็น โอเคนี่ไง จะไปไหนจ๊ะ โอ้ไปนู่นแล้วฮะ ไปพักเหรอ ไม่ยอมครับเราไม่ปล่อยฮะมาซึบเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง ไม่โดนอีก ยังเหลือ Sonic Bomb ไว้อันหนึ่งฮะ เราเก็บของแป๊บมัน drop item มันขึ้นมาทำไมตอนนี้เนี่ย Wyvern Tear ครับคุ้มไหมเนี่ยโอ้ถึงกับเสาพังเลยเฮ้ยเฮ้ยอือหือต่อเนื่องเป็นชุด มันไม่ยอมให้ผมหลบเลยอ่ะเฮ้ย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 เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อ่ะเฮ้ยเอ้า เอางงรอดแบบงงๆที่จริงผมต้องตายนะเมื่อกี้ คือเมื่อกี้ครับเล่นผิดจริงๆแต่ไม่เป็นไร First Aid เขาจะต่อให้แกโดยการไม่กินยาอีกแล้วครับนี่คือเต็มที่กับชีวิตแล้ว ไม่กินแล้วนะ เข้ามา นี่ไง ตีเข้าไปเลย เดี๋ยวนะทรายดูดทรายดูด ทรายดูดผมอยู่ตอนนี้ แป๊บหนึ่งนะฮะ เอาละนี่ไงเป้ง เลงแป๊บ fast dash ปุ๊ช ปั๊บ ตูมสี่นัดลวดครับยังไม่หมดเรายังมี ulti ที่รีเสร็จแล้วซ้ำเข้าไปอีกวีดปั๊ม อะไรครับเรามี blast dash อีกแล้วซุป ตบมันก็ให้แต่กระสุนไม่มียิงครับ เจ๊งเลย อาวุธบินเลยเห็นไหมเอ้ยเอ้ย ขอเวลาแป๊บหนึ่งฮะ โอเคตรงนี้น่าจะปลอดภัยนะรับอาวุธแป๊บ เรียบร้อยครับ ความคมเหมือนเดิมละ อุ้ย What the fuck คือ ตกใจหมดหลบก่อนโอเค ต้องรับมือหลายด้านเลยฮะตอนนี้ แต่ผมไม่มีโอกาสได้กระโดดขึ้นหลังมันเลยเดี๋ยวสิถ้าหากได้ขึ้นน่าจะมันกว่านี้ นั่นเอง โวยวายเหรอเราฮะนี่แหละโวยวายเหรอ เอาขึ้นมาแล้วครับมา ขึ้นด้วยขึ้นด้วย เฮ้ยเฮ้ยอือหืออือหืออือหือ อือหือใจเย็นใจเย็นนั่นไงล่ะถ้าไม่ใจเย็นเราจะต้องโดนชน หนีไปอีกแล้ว แต่อย่างดีนะฮะภาคนี้มันขึ้นบ่อยอะ อ้าวหายไปจากความรับรู้ของผมเห็นละ ไม่ดิ้นไอ้เจ้าขึ้นแบบนี้มันไม่ดิ้นโอเคผมจะได้จำไว้อ้าวอีกแล้วหาจังหวะไม่ค่อยได้เลยฮะตอนนี้ มาทั้งที่มันก็ไม่ได้โกรธนะ โอเคนี่ได้ละจังหวะหนึ่ง เอาละมา จิ้มยิง โอเคมันต้องมา ฮึบ เอา เดินไปไหนวะมันเดินมันมีท่าเดินโง่ๆอย่างนี้ด้วยเหรอ นี่คือท่าใหม่สินะแล้วมันก็โกรธผมแล้วด้วย เฮ้ยยังไงท่าเดินโง่ๆอีกแล้วระวังให้ดีอะ โอเค จังหวะนี้แหละ ปั้ง สุดไหมไม่สุดนะ มันโกรธอยู่ไงผมเลยไม่ค่อยกล้าทำอะไรมันโจมตีแรงมาก ระวังทรายดูดด้วยนี่ไงปังแม่งเลย เฮ้ย จิ้ม อ้าวอันตีพร้อมแล้วนี่หว่า ลาก่อนปัง โดนอยู่เว้ย หรือว่าจะไม่โดนนะ อย่าถ้าโดนผมตายเลยเนี่ย นี่ไงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ยอะไรครับบราสแดสปัง ชึบตุ้มปุ้ม ตุด ไม่เป็นไรเลยทำไมมันเป็นไรเลยเฮ้ย ซีดซีดโดดหนีก่อนละอึ๊บ โอ้โหเสียวมากฮะเมื่อกี้ เลือดที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดแค่นี้ข้าก็จะสู้ ไปไหนละอ๋อมันย้ายโซนนะใช่ไหมจะได้ถือโอกาสป่าลูกน้องมัน อ้าวช้าไปอีกไม่เป็นไร เลชั่นเลชั่นเลชั่นอยู่ไหนโอเค ไม่ฟื้นเลือดนี่เป็นความคิดที่ดีไหมผมไม่รู้นะ <laughs> คืออยากจะลองฝีมือตัวเองนะไม่ได้จับเกมนี้มานานก็เลยอยากจะลองของบ้าง มา เลือดแค่นี้ก็พอแล้วหายโกรธแล้วนี่หว่า งิด งิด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  โอ้โหสภาพแวดล้อมมันช่าง น่ากลัวเหลือเกินเนาะ ซุ่มซุ่มเว้ยนั่นไงซุ่มแล้ว มันอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นั่นเองอะ ขึ้นมายังโอเคมันขึ้นมาละ ระวังให้ดีถ้าเราเข้าผิดจังหวะเราอาจจะเหมือนกับเอาหัวไปมอบอะ เนี่ยอย่างเงี้ยเกือบไปได้เอาหัวไปมอบแล้ว โอ้ยลืม reload กระสุนถึงว่าทำไมยิงไม่ออกเอาสิครับแต่ถ้ากาดได้ไม่เข้าเลือดหรอก ปุ้ง ปุ้ง หน่อยทำเป็นเมินกันเหรอ ปุ้ง โอ้ยพวกลูกน้องกระจอกลูกล็อกมันจะตายอยู่แล้วฮะตัวน่ะ ไม่ผมก็มันต้องตายคนใดคนหนึ่งต้องตายแน่ๆ แต่ผมว่าน่าจะเป็นผมนะถ้าหากผมยังประมาทขนาดนี้ มันว่ายไปทางนั้น ทางนั้นคือโซนนอนของมันยังเอามันหนีไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โซนนอนนะจ๊ะ แบบเอากด blast dash เข้าไปยิงมันเลยอ่ะ ก็น่าจะจบไว้อะ โอเคดีว่าตอนนี้ผมทำให้ภาพ smooth ได้เสียงไม่กระตุกแล้วนะฮะคือเสียงไม่ช็อตเลยแต่ภาพยังคงแบบ lag ๆนิดๆนั่นผมไม่ได้ตั้งใจนะฮะนี่คือแมวผมเป่าให้ฮะก็เลยเลือดฟื้นขึ้นมาเองฮะโอเคก็ไม่เป็นไร ถือว่าใช้ได้ ถึงแม้คุณภาพภาพจะไม่เท่าไหร่แต่ก็คือแบบเล่นได้ลื่น ลื่นพอใช้ได้ จนกว่าเวอร์ชั่นใหม่ของโปรแกรมอัดไม่ใช่โปรแกรมแสดงจะมา เค Blast Dash ก่อนแล้วกันนะ ฮึบซึบปังเบี้ย แล้วก็ตุ้ม ตื่นเลย อย่าพึ่งอย่าพึ่งมันมี ulti สองรอบปั๊มเข้าให้ครับ โดนกูว่าแล้วเชียว มันไปมอบอะ ไม่เป็นไรเอาไม่เป็นไรไม่ได้อะ มึนหัวโอเค reload แป๊บ มันไปนู่นแล้วโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย น่ากลัวนั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตกใจหมดเดี๋ยวกาดรอนั่นไงครับ ดีนะผมตัดสินใจกาดรอ ยิงมันสักนัด สักนัด สักนัด ยิงจนครบแล้วเนี่ย โอเค skill นี้ไม่ได้มีไว้หนีหรอกแต่ผมจะเอาไว้หนีนั่นแหละตีไง ใช้เสร็จต้องหนีฮะ เอาล่ะ ผมรู้ว่าพจน์ผมบิดแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว ผมขอตัวไปรับก่อนได้ไหมพี่ โอเค รับดาบแป๊บนะฮะอ้อยรับปืนแป๊บ ให้คมมันไม่ดีฮะ บัดดีโอโรเร่บัดดีไหนดีอะ กลับเข้าไปก่อนนะ เรายังไม่เสร็จธุระหายเฮ้ยมันหายไปไหนแล้วเอ้า leave area มันหนีมันไปแล้วฮะโอเคงั้นผมขอขุดไล่แป๊บ มันก็คงไม่ได้ไปไหนไกลหรอกฮะ มันโซมขนาดนั้นแล้วอ่ะ ให้มันไปไหนอีกอะ โซนเดี๋ยวมันก็กลับมามันไปได้ไม่ไกลหรอกแต่ว่าผมว่าผมไปล่ามันจะได้ไม่เสียเวลา มันน่าจะอยู่โซน7บาย ฟูดิ้งหมดฤทธิ์โอ้นี่ต้องกินเพิ่มจริงๆใช่ไหมเนี่ย ยิ่งมีแค่ขวดเดียวอยู่โอเค ปั๊บ ไม่ต้องห่วงนะทำไมผมไม่ใช้เพนบอลเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้ไง เห็นไหมผมยังรู้เลยว่ามันอยู่ไหนอะโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เพนบอลอะ นั่นมันกำลัง เผลอตัวมันเผลออยู่ฮะโอ้ถ้ามี Blast Dash แล้วก็แต่ผมไม่มีไง วิ่งให้แม่งรู้ตัวเลยแล้วกันหันมามาเจอกันหน่อย จิ้ม จิ้มจิ้มปิ้มเฮ้ยนั่นไงครับเกือบ วีตุ้มซุ่มซุ่มเฮ้ย มาแลกกันตุ้มแม่ แป๊ก ชาร์จ1 2ปั๊ม งดงามครับท่าน ชักดินชักงอตายอยู่ โอเคเยี่ยม ปาดเนื้อครับท่านครับ ยังไม่ได้กระโดดขึ้นหลังมันเลยนี่ผมอุตส่าห์เล่นสายกระโดดนะแต่ผมดันไม่ได้กระโดดเลย เสียของจริงๆโอเคเซฟารอสแฟน แล้วก็ เซฟารอสสเกล ท่านี้เล่นง่ายมากฮะท่า Blast Dash คือกด ulti นะฮะกดปุ๊บแล้วก็กด X รัวๆเลยให้ฟาดลงก่อนแล้วตามด้วย A มันจะยิงตุ้มทั้งหมดออกมา เป็นท่าที่เอาไว้หนีก็ได้เข้าก็ดีอะ อ้าวกดผิด นี่คือโปรแกรมอัดผมอะต้องกดอะไรวะ กดออก ออกสิ take screenshot แม่งช่างมัน <laughs> ไม่รู้อะ โอเคตอนนี้ก็เอ้าตรงนั้นมีแร่ให้ขุดอะแล้วถ้าผมโดนดูดลงไปมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ยไม่ผมว่าไม่น่าจะตายอะแต่ก็คงจะมีอะไรแน่ๆขุดก่อน โอ้ยมันขุดยากขุดเย็นเหลือเกินได้ละ Iron Ore Iron Ore โอ้ไม่ทันนะ Quest complete ละ โอเค return supply อะ ลงแม่งเลยโดนดูด ไม่มีอะไรเลย แล้วทำไมตัวเรามาทำท่างั้นอะ เออช่างมัน ดึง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  ผ่อนคลายครับ อย่าเครียดอย่าเครียดโอ้ได้ของมาเยอะเลยน่าจะพอเกือบจะพอออกชุดมันได้เลยส่วนหนึ่งนะเนี่ย ชุดปลาดีไหมเนาะ อ้าวแล้วไปได้กระดองของไอ้พวก hermit มาจากไหนอะ ไม่รู้โอเคได้เงิน 3,600 ฮะ ใช้เวลาไป10 นาทีเห็นไหม ตัวแรกของผมในเดียเลเวลกลายเป็น4แล้ว Save progress เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนว่าตอนนี้ผม off ชุดอะไรได้บ้างแล้วนะฮะอาวุธนั้นยังไม่ได้อะไรเลยอะแต่ชุดน่าจะได้ตอนนี้ ไปดูกัน ตึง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  มีอะไรจะพูดกับผมไหมแมนมานแมนวิว แมนวาย armor ไอ้ล็อกแลกชอคือชุดอะไรวะ ไม่รู้ นี่ไง อันนี้ชุดของเจนเพลนี่คือไอ้ raptor ชาทุกคนคงจำได้ บาบาล่า ไอ้บาบานฮาร่า บาบาบ้าเวสูตร นี่ไง เซฟาลอสออกได้แล้วเนี่ยฮะ โอ้โห ความป้องกัน14ฮะ เฮ้ยแหลมขนาดนี้ออกเลยดีไหมออกเลยแล้วกันเดี๋ยวผมทำชุดปลาแล้วกัน ใส่เลย ได้ส่วนหนึ่งแล้ว เซฟาลอสส่วนหัวใหม่โอ้ยไปล่าอีกประมาณสัก3รอบก็ได้แล้วมั้งนี่ผมว่า วัตถุดิบหาไม่ยากฮะ โอเค แต่ รู้ละส่วนแขนน่าจะยากหน่อยฮะ เห็น Monster Foot เป็นส่วนหนึ่งละ Monster Foot เนี่ยก็คือ มัน drop จากแมลงไง มันค่อนข้างยาก ถ้าไม่ซื้อเอาแบบสำเร็จรูปมันก็ค่อนข้างยาก ไอ้ Shiny Beetle นี่อีกต้องหาแมลงอะ โอ้โห ส่วนอื่นค่อนข้างยากเลยฮะ ขี้เกียจไปหาวัตถุดิบมาก โอเคฮะสำหรับ part นี้คงจะต้องพอแค่นี้ก่อนฮะ เดี๋ยวไว้มาต่อกัน part หน้าฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีฮะ